ตอนนี้เราก็กินอิ่มกันแล้วนะคะ อันนี้เป็นส่วนที่เหลือเนาะ เดี๋ยวเราจะย่างไว้นะคะ แล้วก็ห่อเอาไปกินแลงนะคะ อยู่ที่บ้านของเรานะคะ
นี้เมนูเย็นนี้นะคะ เป็นหมูที่เราทำการย่างเมื่อกลางวันเนาะกินบ่หมดเนาะก็เลยเกิดไอเดียว่าเอามาทำอะไรนะน้ำตก
น้ำตกหมู
น้ำตกหมูสามชั้นเนาะที่ย่างเออนั่นแหละ แล้วตรงนู้นเนาะแม่จ๋าก็หุงข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าก็ต้องคว่ำหม้อไว้เพราะว่าเพื่อไม่ให้ข้าวติดก้นหม้อนะคะ อันนี้นะ
อืม
รอให้เย็นเดี๋ยวค่อยปรุงเครื่องกัน
ถึง ปรุงเพราะเพราะว่าเดี๋ยวผักเหี่ยว
อือฮึ โอเค อันนี้ก็เตรียมมาแล้วอุ้ยหอมเครื่องลาบ หอมหอมหอม น้ำตกของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำตกหมูย่างอืมน่ากินมากๆ มี สองจานหอมๆนะคะ แล้วก็มีอันนี้ตำโคราบี้นะคะ ใส่ปลาร้าแม่อีพิมอร่อยมาก แล้วก็อันนี้เป็นขนมจีนที่เหลือเมื่อกลางวันนะคะ เราก็มาสานต่อ ทุกอย่างมาสานต่อมื้อเย็นนะคะ อันนี้คือเหลือจากมื้อกลางวันเนาะ วันนี้ได้เด็กเสิร์ฟมาจาก เมืองลินซ์
อันนี้เป็นพี่ฝนกับสามีเนาะ เพิ่นจะมาเยี่ยมพวกเราในอ่าทุกๆปีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ทุกๆปีนะคะ
อะไรนะ
เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะ เด็กอะไรนะ
เด็กเอ็น
เออ วันนี้
แล้วเด็กเอ็น
<laughs> โอเค วันนี้เราได้เด็กเอ็นมาจากเมืองลินซ์ <laughs> มาไกลสั่งตรงมาจากเมืองลินซ์นะคะ ข้าวเหนียวกินกับน้ำตก แล้วก็ตำโคราบี้ น่าอร่อยมาก กินเลยป้าป้าชิมเลย ลุยเลย อือหือ เอาชนแก้วก่อนมา
Thank you สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ช
ครับครับครับ
ม
ชน Thank you
เอาชนด้วยกันชนด้วยกัน
Hello Facebook Hello YouTube
อ่า
Prost. Prost.
โรส
รอบก่อนก็รู้
Nichts mehr kochen, oder?
ไม่ทันแล้วมั้ง
Da kann man lernen, gell? Da kann man schreiben. Da stößt du hier, da kannst du schreiben.
อันนี้ก็เป็นค่ำของอีกวันหนึ่งนะคะเฮามาอ่ากินข้าวกันอยู่ที่ร้านอาหารใกล้บ้านนะ
Ist das? Na, vier.
คะใกล้บ้านของเรานี่แหละนะคะซึ่งเย็นวันนี้นะคะข้าเจ้าจะมีบุฟเฟ่นะคะ
Und das? Vier. Sieben.
บุฟเฟ่ปิ้งย่างนะคะ พวกสเต็กพวกสลัดอะไรประมาณนี้แหละ ในส่วนบุฟเฟ่ปิ้งย่างก็คือข้าเจ้าคิดเป็นหัวละนะคะ
E.
หรือถ้าเราไม่กินนะคะ
E.
เราก็สามารถสั่งในส่วนของแบบเขาเจ้าก็จะมีเมนูให้นะคะเขาก็สั่งเอาในส่วน
E.
อเล็กฮัลโหล
ของเมนูนั้นก็ได้นะคะ
Nein, das ist kein E.
ของเล่นไม่เอาอะไรนะ เขามีบาร์บีคิวตรงนู้นด้วย
ชินเหรอ
โอ้
เอาเมื่อกี้ไม่ได้ทำเหรอ ก็แสดงว่าเมื่อกี้
อ่าฮะเทหมดเลยลูก คือแบบที่เห็นในจานนี้คือเราอิ่มกันแล้วนะคะ เริ่มจะอิ่มกันแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดบ่อิ่มเราก็สามารถไปตักได้อีกนะคะ ตักได้แบบไม่อั้นนะคะ
ยังไงก็กินอยู่
อิ่มแล้วบ่นี่
ยัง
กินกินกิน